บงละบ้านเรือ
กำลังจะพาไปห้องห้าเนี่ย
อุ้ย ห้องห้าไปสองครั้งแล้ว
เปลี่ยนมั่งเหรอ
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง โอเคนี่ถึงแล้วนี่บ้านเราวันนี้
จริงจังค่ะ
นี่ครับนี่ นี่วันนี้บ้านเราพักบ้านนี้นะครับ ถึงแล้วรีสอร์ทสีชังวิลล่า ห้องเลขที่เท่าไหร่เนี่ย ซื้อหวยเลย บี หนึ่ง อันนู้นก็ บี สอง อะเดลำนึงอ่ะ ป่าดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ โหน้ำลงมาก เดี๋ยวค่าห้องไปเคลียร์นะ จ้าแป๊บนึง ขอมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ นี่ที่พักนะครับ คันเดียว โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรถ่ายบรรยากาศรูปแต่ละสถานที่เที่ยวในเกาะสีชังเป็นภาพนิ่งลงไปใน คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ Go บาย